เอาจริงๆผมไม่เชื่อนะผมเรื่องความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเนี่ยผมไม่เชื่อนะผมเพราะว่าเราพยายามสิ่งนี้ไปอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหี้ยอะไรก็ตามอะเดี๋ยวมันก็สำเร็จเองแหละตอนเด็กเราก็เชื่ออย่างนี้นะผมซึ่ง ความเป็นจริง มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับ ผมจะบอกอีกครั้งว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นเลย บางเรื่องนะผมที่มันไม่ใช่กับตัวเราจริงๆมันก็คือไม่ใช่นะผมต่อให้มึงพยายามแค่ไหนอะต่อให้มึงแบบพยายามแบบสุดๆของกูแล้วผมยกตัวอย่างเรื่องงานแข่งเพาะกายเนาะที่มิสเตอร์โอลิมเปียนะผม อ่ะสมมุติเป้าหมายของคุณเนี่ยอยากจะแบบว่า ได้แชมป์มิสเตอร์โอลิมเปีย3สมัยติดนะผม3สมัยซ้อนติดกัน สมมุตินะแล้วคุณก็อยากจะมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่กว่าคริสบัมสเตดอีก ถามว่าโอกาสเป็นไปได้มันมีไหม ก็อาจจะมีอะแต่โอกาสที่มันมีมันก็อาจจะน้อยกว่าการถูกหวยรางวัลที่1อีกถูกไหมผมว่าซื้อหวยรางวัลที่1อาจจะง่ายกว่าอีกนะเป้าหมายแบบเนี้ย ใช่นะครับผมคือ มันอาจจะเป็นไปได้นะเว้ยแต่คือมันต้องขนาดไหนอะมีกล้ามเนื้อที่ใหญ่กว่าคริสบัมสเตดอะแล้วก็ได้แชมป์มิสเตอร์โอลิมเปีย3สมัยติดอะคือมันเกินอะมันเกินไปอะถูกไหมมันเกินที่แบบหลายคนจะทำได้ไม่งั้นอะคุณก็คงเห็นทุกคนแบบเดินไปแล้วก็มีกล้ามเนื้อแบบเหมือนคริสบัมสเตดกันทุกคนอะถูกไหม แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ไงหลายคนแม่งก็ไม่ได้มีกล้ามกันไอ้เหี้ยบางคนก็อ้วนบางคนก็ผอมบางคนก็หุ่นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะผม เพราะฉะนั้นนะผมความเป็นจริงมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะผมให้คุณลองมองโลกความเป็นจริงใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้ามันง่ายจริงๆทุกคนก็คงประสบความสำเร็จกันไปแล้วถูกไหม แต่มันไม่ใช่ไง คือ เรื่องนี้ครับมันใช้ได้กับเรื่องที่มันแบบ มีโอกาสมีความเป็นไปได้ที่มัน น่าจะเกิดขึ้นได้จริงๆนะผมในชีวิตจริงนะผมย้ำว่าในชีวิตจริงในโลกความเป็นจริงด้วยนะผมสมมุติผมยกเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายที่มันแบบ ไม่ได้เว่นเวอร์มากเกินไปนะผมเป้าหมายที่มันแบบสอดคล้องในชีวิตจริงที่มันสามารถเกิดขึ้นได้นะผมคือผม แค่สุขภาพดีก็พอแล้วก็หุ่นก็มีซิกแพคสักนิดนึงมีกล้ามเนื้อสักนิดหน่อยก็โอเคละมีหุ่นที่พอใช้ได้ก็โอเคละ มีสุขภาพที่ดีอย่างเงี้ยมันทำได้นะผมอย่างงี้มันโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมถ้าคุณใช้ประโยชน์ที่ว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอ่ะ มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหม ผมถามคุณ มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้ถูกไหมแล้วก็เยอะด้วยถูกไหมไม่เหมือนกับเป้าหมายเมื่อกี้ที่ไอ้เหี้ยมิสเตอร์โอลิมเปีย3สมัยติดแล้วก็มีกล้ามที่ใหญ่กว่าคริสบัมสเตดคือมันก็ดีกว่าเป้าหมายเมื่อกี้ถูกไหมมันเกิดขึ้นได้นะผมมันเป็นไปได้ถ้าคุณใช้ประโยชน์นี้นะผม หลายคนก็คงจะทำได้กันถูกไหม มีหุ่นที่ดีมีหุ่นที่พอใช้ได้พอสวยงามโอเคแล้วก็สุขภาพเขาแข็งแรงดีโอเคอย่างเงี้ยมันทำได้นะผมมันไม่ได้แบบ ยากจนเกินไปที่แบบว่าใช้แค่ความพยายามอย่างเดียวมันไม่พอครับ หรือเป้าหมายอีกอันนึงคุณอยากจะ เรียนเก่งอ่ะคุณอยากจะสอบติดเคมบริดจ์ อ่ะมหาลัยเคมบริดจ์ คุณอยากจะสอบติดแล้วคุณอยากจะได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ในโลกความเป็นจริงอ่ะมันสามารถทำได้ไหม มันก็อาจจะทำได้ถูกไหม ผมคือที่ผมพูดอย่างนี้คือผมไม่ได้ตัดเป้าหมายทุกคนนะเว้ยว่าเอ้ยเฮียมึงพยายามไปก็เท่านั้นแหละยังไงมันก็ไม่ได้แล้วโลกความจริงมันอาจจะได้นะผมมันได้มันมีโอกาสเป็นไปได้นะผมแต่คุณอย่าลืมนะผมว่าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหรือที่หนึ่ง number one เนี่ยมันมีแค่คนคนเดียวที่สามารถไปยืนอยู่จุดๆนั้นได้นะผมคุณอย่าลืมด้วยนะผม เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสเป็นไปได้มันมีไหมที่คุณจะสามารถทำได้มันมีนะผม มันเป็นไปได้แต่มันยากมากๆนะผมมันค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะผมแต่มันเป็นไปได้ถ้าคุณทุ่มเทกับมันแบบแม่งสุดๆจริงๆนะผม มันเป็นไปได้อยู่แล้วนะผม แต่ว่าพยายามอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่พอนะผมถ้าจะเอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งแบบขนาดนั้นเลยนะผม อาจจะไม่พอแล้วนะครับผมอาจจะต้องแบบใช้ความแบบทุ่มเทต้องแบบ โอ้ต้องตัดทุกอย่างอะตัดแบบ โอ้โหหมดเลย มันต้องอาจจะถึงขนาดนั้นเลยนะผม ผมก็อยากจะฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้นะผมว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นมันไม่มีอยู่จริงนะผม ในทุกเรื่องบนโลกใบนี้มันใช้ได้กับแค่บางเรื่องนะผมกับเป้าหมายที่มันไม่ได้แบบเว่นเวอร์เกินไปไม่ได้แบบใหญ่โตโหแบบเวอร์ไอ้เหี้ยแบบ มึงอะไรจะมีแบบแชมป์มิสเตอร์โอลิมเปีย3สมัยติดอย่างเงี้ยคือมันเวอร์เกินไปนะผม ใช้เป้าหมายเล็กๆได้นะผมเป้าหมายที่มันไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ผมอาจจะฝากพวกมึงไว้เพียงเท่านี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากนะผมวลีนี้มันใช้ได้กับบางเรื่องนะจ๊ะใช้กับทุกเรื่องมันก็เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่งั้นมึงก็คงเห็นทุกคนประสบความสำเร็จกันหมดแล้วถูกไหมผมขอย้ำคำนี้อีกทีนึงมันเลยไม่ง่าย โอเคคลิปนี้ก็เท่านี้แหละ บายเจอกันจ้า